ครับ ครั้งนี้เนี่ยเราจะคุยกันกับสกิลของคีน่านะครับ ดูว่าคีน่ามีสกิลอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ตัวคีน่าเองเนี่ยก็เป็น summoner ที่เป็นประเภทสมดุลนะครับ มีทักษะในการโจมตี การรักษา การชุบชีวิต การ buff ให้กับ monster นะครับ อันนี้น่าสนใจนะครับ เป็นตัวที่น่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ ไปดูกันครับ เราจะเริ่มกันที่สกิลธาตุไฟนะครับ อันแรกเลยนะครับ สกิลแรก Basic Attack นะครับ ก็เป็นการโจมตีด้วยธาตุไฟนะครับ ตามนี้เลยนะครับ สกิลที่2นะครับ Fire Smash นะครับ เป็นการฟาดด้วยค้อนเพื่อสร้างความเสียหายตามระดับพลังงานธาตุไฟ แก่ศัตรูในพื้นที่ 3 ครั้ง หากคีน่ามีพลังงานธาตุไฟระดับ 5 การโจมตีจะติดเผาไหม้ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ มาดูว่าระดับ 5 ที่ว่าคือตรงไหนนะครับ ก็คือตรงในส่วนของ Attribute Research ตรงนี้นะครับ เราอัพขั้นระดับ 5 เนี่ย ก็จะทำให้คีน่าเนี่ยสามารถที่จะมีสกิลที่ 2 หรือ Fire Smash เนี่ยนะครับ มีการเผาไหม้ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยก็ยังไม่ต้องอัพก่อนนะครับ เอาไว้มีแต้มเยอะๆเนี่ยเราค่อยมาอัพนะครับ หลักการในช่วงแรกเนี่ยเราอัพในส่วนของ Passive ให้ได้มากที่สุดนะครับ สกิลที่ 3 นะครับ Fire Swing นะครับ เป็นการยกค้อนให้สูงเพื่อเพิ่มพลังโจมตีหรือ Attack Up นะครับ ให้กับพันธมิตรที่อยู่ใกล้เคียง แล้วก็ลด cooldown สกิลของทีม monster ของเรานะครับ เหวี่ยงอาวุธเพื่อโจมตีและผลักออกไป ไม่มีผลกับปาร์ตี้ทีมอื่น ในกรณีที่เราปาร์ตี้กับเพื่อนหลายคนเนี่ยนะครับ เอาไปลงบอสเนี่ยสกิลนี้เนี่ยใช้ได้กับตัวเราแล้วก็ทีม monster ของเราเท่านั้นนะครับ ต่อไปสกิลที่ 4 นะครับ Prometheus นะครับ Fire นะครับทำให้ศัตรูติดไฟโดยการโจมตี 4 ครั้ง แล้วก็ฟื้นฟู HP ของพันธมิตรรอบตัวเลย ใช้การอยู่ยงคงกระพันกับพันธมิตรที่มี HP ต่ำเท่านั้นนะครับ สกิลที่ 5 Fire Boost นะครับ ใช้พลังงานไฟเพื่อกำจัดผลกระทบที่เป็นอันตรายต่อพันธมิตรใกล้เคียงนะครับ หรือทำการลบ buff ที่ monster ฝั่งตรงกันข้ามเนี่ย หรือบอสโจมตีใส่เรา เช่น เกราะแตก ลดพลังโจมตี สถานะใบ้ สถานะหวาดกลัวหรืออื่นๆนะครับ จากนั้นเนี่ยสร้างโบนัส damage ใส่ศัตรู แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี หรือ Attack Up นะครับ ให้กับพันธมิตร หลังจากที่ทำการฟื้นฟู HP เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นสกิลที่ดีมากสกิลหนึ่งนะครับสำหรับธาตุไฟนะครับ ต่อไปเนี่ยเราจะไปในส่วนของธาตุน้ำนะครับ ต่อไปธาตุน้ำนะครับ สกิลแรกก็คือ Basic Attack นะครับ ก็เป็นการโจมตีด้วยธาตุน้ำปกตินะฮะ สกิลที่ 2 นะครับ Ice Smash นะครับ ฟาดด้วยค้อนเพื่อสร้างความเสียหายแก่ศัตรูในพื้นที่ 3 ครั้งนะครับ และหากคีน่าเนี่ยมีพลังธาตุน้ำระดับ 5 การโจมตีจะติดแช่แข็งนะครับ ดูตามสกิลนะฮะ โอเค สกิลที่ 3 Ice Swing นะฮะ ยกค้อนให้สูงขึ้นนะครับ เพื่อเพิ่มความเร็วโจมตีให้กับพันธมิตรที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ เหวี่ยงอาวุธเพื่อโจมตีแล้วก็มีโอกาสที่จะผลักศัตรูให้กระเด็นออกไปนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ ดูตามสกิลนะฮะ 4 นะครับ Big Wave นะครับ ปล่อยคลื่นลูกใหญ่โจมตีแล้วก็ผลักศัตรูให้กระเด็นออกไปนะครับ ฟื้นฟู HP ให้กับพันธมิตร และเพิ่มอัตรา Critical ให้กับพันธมิตรที่มีสถานะโจมตีเร็ว จากสกิลก่อนหน้าหรือ Ice Wing นะครับ และให้โล่กับพันธมิตรที่มี HP ต่ำกว่าที่กำหนดนะครับ สกิลที่ 5 นะครับ Ice Boost นะครับ ใช้พลังงานน้ำเพื่อขจัดผลกระทบที่เป็นอันตราย หรือทำการลบ buff จากศัตรูต่อพันธมิตรใกล้เคียงนะครับ จากนั้นผลักศัตรูให้กระเด็นออก และสร้าง damage นะครับ ความเสียหายให้กับศัตรู เพิ่มอัตรา critical และความเร็วโจมตีให้กับพันธมิตรที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ หลังจากที่ทำการฟื้นฟู HP แล้วนะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นในส่วนของสกิลธาตุลมนะครับ สกิลธาตุลมนะครับ 1 Basic Attack เป็นการโจมตีด้วยธาตุลมนะครับ 3 ครั้งนะครับ ต่อไปนะครับสกิลที่ 2 Green Smash เป็นการฟาดด้วยค้อนเพื่อสร้างความเสียหายด้วยพลังงานธาตุลมนะครับ แก่ศัตรูในพื้นที่ 3 ครั้งนะครับ หากคีน่ามีพลังธาตุลมนะครับ ในเลเวล 5 การโจมตีจะติดไฟฟ้าช็อตกับเป้าหมายนะครับ ต่อไปครับ Green Swing นะครับ เป็นการยกค้อนให้สูงขึ้น เพื่อเพิ่มความแม่นยำและลบผลกระทบที่เป็นอันตรายให้กับพันธมิตรที่อยู่ใกล้เคียงนะครับเหวี่ยงอาวุธเพื่อโจมตีและมีโอกาสผลักศัตรูให้กระเด็นออกไปนะครับ ตามภาพนะครับ เหวี่ยงไปนะครับ ก็ทำให้ศัตรูกระเด็นออกไปเนาะนะครับ อ่ะต่อไปครับ Double Y นะครับ โจมตีศัตรูในพื้นที่นะครับ แล้วก็ลบผลประโยชน์ 2 รายการ เช่น ถ้าศัตรูเนี่ยมี buff เพิ่มพลังโจมตี โจมตีเร็ว อัตรา critical 3 buff นะครับ สกิลนี้จะสุ่มลบ 2 รายการออกไปนะครับ หากลบ buff สำเร็จเนี่ยจะลดความต้านทานของศัตรูนะครับทำการฟื้นฟู HP ของพันธมิตรที่อยู่ใกล้เคียง หากเป้าหมายติดสถานะเพิ่มแม่นยำจากสกิลที่ผ่านมานะครับ ก็คือสกิล Green Swing เนี่ยจะได้รับการกู้คืน 20%นะครับ หากในทีมมี HP ต่ำกว่า 30% จะให้ภูมิคุ้มกัน 9 วินาทีในเลเวล 4 นะครับ ของสกิลนี้ ฟื้นฟู HP เท่ากับ 100%ของพลังโจมตีนะครับ นี่คือสกิลที่ 4 นะครับ สกิลที่ 5 นะครับ Green Boot นะครับ ใช้พลังงานลมเพื่อกำจัดผลกระทบที่เป็นอันตรายต่อพันธมิตรใกล้เคียง โจมตีศัตรูและผลักให้กระเด็นออกไป สร้างโบนัสความเสียหายใส่มอนสเตอร์ฝั่งศัตรู เพิ่มความแม่นยำให้กับพันธมิตรหลังจากฟื้นฟู HP แล้ว นอกจากนั้นให้ภูมิคุ้มกันกับสมาชิกในทีมด้วยนะครับ ก็จบในส่วนของธาตุลมนะครับ สำหรับธาตุแสงนะครับ สกิลที่ 1 Basic Attack เป็นการโจมตี 3 ครั้งด้วยธาตุแสงนะครับ สกิลที่ 2 Light Smash ฟาดด้วยค้อนเพื่อสร้างความเสียหายแก่ศัตรูในพื้นที่ 3 ครั้งนะครับ หากคีน่ามีพลังธาตุแสงเลเวล 5 จะฟื้นฟู HP 5 วินาที สกิลที่ 3 Light Swing นะครับ ยกค้อนให้สูงขึ้นเพื่อเพิ่มค่า Recovery Up หรือการกู้คืนให้พันธมิตรที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ เหวี่ยงอาวุธเพื่อโจมตีแล้วก็มีโอกาสผลักศัตรูให้กระเด็นออกไป ฟื้นฟู HP 20% ของพันธมิตรจากความเสียหายที่ทำได้ Light Blade ใช้ทักษะสร้างลำแสงที่ตกกระทบ ฟื้นฟู HP ของเป้าหมายที่เป็นพันธมิตร และการฟื้นฟูต่อเนื่องนะครับ การฟื้นฟูจะเป็นดังต่อไปนี้ ฟื้นฟู HP แก่พันธมิตรเป้าหมาย 2 ก็คือฟื้นฟู HP เท่ากับพลังการโจมตีเป้าหมายนะครับ 3 ฟื้นฟูต่อเนื่องเลเวล 1 นะครับ หาก HP ของเป้าหมายที่เป็นพันธมิตรต่ำกว่า 30% จะฟื้นฟูต่อเนื่องตามเลเวลสกิล เช่น จากในเกมตรงนี้ที่หน้าจอนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะฮะ มีสกิลเลเวล 4 นะครับ ก็จะกู้คืน 13 วินาที ถ้าเป็นเลเวล 5 จะเป็น 15 วินาที และถ้าเกิดเป็นเลเวล 7 เนี่ย ก็จะ 17 วินาทีนะครับ สกิลที่ 5 นะครับ Light Boost นะครับ ใช้พลังงานแสงเพื่อกำจัดผลกระทบที่เป็นอันตรายหรือลบ buff ที่เรียกว่า Remove all harmful effect นะครับ ให้กับพันธมิตรใกล้เคียง โจมตีศัตรูและผลักให้กระเด็นออกไปนะครับ สร้างโบนัสความเสียหายใส่มอนสเตอร์ฝั่งศัตรู และใช้การกู้คืนอย่างต่อเนื่อง หลังจากฟื้นฟู HP ของพันธมิตรใกล้เคียง 4 ครั้งนะครับ เพิ่มการฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องให้กับมอนสเตอร์ที่มีค่า DEF สูงสุด ครับสำหรับธาตุมืดนะครับ สกิลที่ 1 Basic Attack นะครับ จะเป็นการโจมตี 3 ครั้งด้วยธาตุมืดนะครับ 2. Dark Smash นะครับ ฟาดค้อนเพื่อสร้างความเสียหายแก่ศัตรูในพื้นที่ 3 ครั้ง หากคีน่ามีพลังธาตุมืดเลเวล 5 ขึ้นไป จะเพิ่ม cooldown สกิลของศัตรู 30% ซึ่งจะทำให้ศัตรูใช้สกิลได้ช้าลง 3. Dark Swing ยกค้อนที่สูงขึ้นเพื่อ buff พันธมิตรใกล้เคียง ให้มีสถานะสะท้อนความเสียหายกลับไปยังศัตรู เหวี่ยงอาวุธเพื่อโจมตีและมีโอกาสผลักศัตรูให้กระเด็นออกไป 4. Stardust โปรยละอองดาวเพื่อฟื้นฟู HP ของพันธมิตรที่อยู่ใกล้เคียง หากสมาชิกในทีม HP ลดต่ำกว่า 30% จะลด cooldown สกิลของ summoner และ monster ในทีม 30% หากสมาชิกในทีมมีสถานะสะท้อนความเสียหายจากสกิล Dark Swing จะใช้งานต่อเนื่องได้ตามเลเวลสกิล เมื่อสมาชิกในทีมตายจะคืนชีพพร้อม HP ตามเลเวลสกิล เช่น เลเวลสกิล 4 จะได้รับ HP คืน 37% หากสมาชิกในทีมได้รับการคืนชีพ จะฟื้นฟู HP ของสมาชิกใกล้เคียง หากทั้งทีมไม่มีใครเสียชีวิตเลย จะฟื้นฟูตาม HP ของสมาชิก ผลของสกิลนี้เนี่ยจะใช้ได้เฉพาะกับสมาชิกในทีมเท่านั้น 5. Dark Boost ใช้พลังงานธาตุมืดเพื่อโจมตีเป้าหมายในพื้นที่ และผลักให้ศัตรูกระเด็นออกไป เพิ่มโบนัสความเสียหายเมื่อโจมตีมอนสเตอร์ฝั่งตรงกันข้าม ชุบชีวิตมอนสเตอร์ในทีมได้สูงสุด 2 ตัว ให้สถานะสะท้อนความเสียหายไปยังศัตรูให้กับพันธมิตรในทีม ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวสกิลของคีน่านะครับ ใครที่สนใจคีน่านะครับ ก็สามารถที่จะลองศึกษาดู และนำไปทดลองใช้ดูนะครับ ฝากกดติดตามช่อง Thai Warrior ด้วยนะครับ เราจะได้นำข้อมูลมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ แล้วเจอกันในเกมนะครับ สวัสดีครับ